ให้ทำความ เคารพ ในทานทั้งปวง ทั้งของตนเอง ที่ได้ทำ หรือได้เห็น ของคนอื่นที่เขาทำ ผลแห่งการเคารพในทาน มีอยู่ ดังนั้นผลแห่งการ ดูหมิ่นในทาน เหยียด หยามในทาน ก็มีเช่นกัน เคารพในทานก็คือ สรรเสริญ ชื่นชม ในสิ่งที่ได้ให้ เห็นผู้อื่นให้ มีความสุขเหมือนกับตัวเองได้ให้เองเลย ยิ่งดี เขาเรียกว่าผู้เคารพ ในทาน ส่วนผู้ ดูหมิ่นดูแคลนในทานไม่ให้ความเคารพ เช่นกล่าวกีดขวาง ผู้ที่จะทำทานผู้ที่จะให้ ด้วยคำด้วยประโยคใดๆ โดยรวมกล่าวถึงว่า ผลแห่งการให้ไม่มี จะให้ไปทำไม ผลของทานไม่มี เห็นไหม กินไป ก็ถูกเคี้ยวถูกบดถูกทำลายไปตั้งแต่อยู่ในปากแล้ว มันจะยืดยาวไปถึงชาติหน้า จะยืดยาวไปถึงสวรรค์ นิพพานได้ยังไง คนโง่อาจจะหลงเชื่อได้ ในคำพูดนั้นๆด้วยเห็นเฉพาะแค่ ตาเนื้อแค่ความ เป็นปัจจุบัน เข้าไปไม่ถึง ในกระแสของบุญของทาน อันเป็นของทิพย์ ผู้ที่เคารพทาน จะใช้ทานนั้นๆด้วยความ สุภาพ เห็นคุณค่า ข้าวสุกเม็ดหนึ่ง น้ำเปล่าแก้วหนึ่ง มีคุณค่าหมด ข้าวสุกเม็ดหนึ่งโอ้หล่นตก เก็บใส่จานนะ ที่ตกไปนั้น ไม่ใช่เจ้าของเขาทำตกแกนี่แหละ กินไม่ไม่มีสติ ตักล้นตักเหลือหก นั่นหกเอ้ยต้องกินของแกเอง เขาประคับประคองมาจนถึงจะถึงปากแกอยู่แล้ว หล่นจากช้อน ด้วยแกตักด้วยความตะกะตะกามไหม เลยหล่นลงไป ทำให้อานิสงส์ผลของเม็ดข้าวเม็ดนั้นนี่ สูญไปสิ้นไป ซึ่งมันไม่ควรเลยอะ ประคับประคองมาจากไร่จากนาถึงได้ มาสีเป็นข้าวสารข้าว ขาว ประคับประคองมาอยู่ในหม้อหุงจนเป็นเม็ดจะเข้าปากแกอยู่แล้ว แกโมมามฟูมฟาย กระเด็นกระดอนทิ้งอะ ลักษณะของคนที่ใช้ทาน สุรุ่ยสุร่ายกับคตวัตโดนข้อหาไม่เคารพทานเช่นกัน เพราะฉะนั้น บางทีก็สลดสังเวชเหมือนกันแหละ ตรวจพระตรวจชีที่ยังไม่มีสติปัญญาอันวิจิตรอันละเอียดอ่อนนี่ ล่อแหลมต่อนรกเหลือเกิน กินกันด้วยความขนองมือขนองปาก เฉยๆอ่ะ อันไหนไม่ชอบโยน โยน โยนทานของคนอื่น หน้าไหวหลังหลอก ไปรับมาจากบ้านไปบิณฑบาตได้มา พอมาถึงที่วัด มาคัดมาแยกมาโยน โยนใส่ตะกร้าขว้างใส่ตะกร้า นั่นก็ใช่นะ จัดว่าเคารพในทานหรือว่าเหยียดหยามดูหมิ่นทาน เห็นว่าเจ้าของเขาไม่ได้ตามมาดู ว่าจะทำอย่างไร บอกยากเหมือนกันเลยว่าไอ้สร้างบุญเนี่ย ถ้าจะคิดกันตลอดสายเนี่ยนะ ล่อแหลม มันถึงบอกว่าถ้าจิตไม่มีความศรัทธาในพระธรรมคำสอน ไม่เลื่อมใสไม่ลึกซึ้งในคำสอนจริงๆนี่ อันตราย ทำไมมันถึงมีเปรตมากมายก็อย่างเงี้ย ทำไมไปเป็นเดรัจฉานเอามากมายอ๋อมาเป็นคนแล้วไม่รู้จักนึกจะคิดเหรอไป ขี้เกียจคิด มักน้อยมักง่าย มักคิดน้อย เออ มักคิดง่ายๆก็เลยทำอะไร ไม่ได้คิด พวกนี้แหละ ในเมื่อไม่ชอบคิดใช่ไหมเอางั้นก็ไปเกิดเป็นเดรัจฉานไม่ต้องคิดอะไรมาก กินนอนสืบพันธุ์กินนอนสืบพันธุ์จบ พอแล้ว ไม่ต้องให้สมองแบบมนุษย์หรอก เพราะเคยให้ไปแล้ว อดีตชาติเคยให้ไปแล้ว ให้ไปตั้งมากมายอ่ะ แต่มันไม่เคยคิดอะไรลึกซึ้งเลยคิดตื้นๆคิดสั้นๆอืมก็เลยว่าดังนั้นชาติต่อไปก็เอาสั้นๆก็เดรัจฉานก็พอแล้ว โอ้ยมันทำอะไรไม่เคยฟังใคร ไม่เคยใส่ใจอะไรใคร ทำชั่วมันไม่เลือกกลางวันกลางคืนโอ้งั้นสำหรับไอ้บุคคลจิตดวงนี้นี่ไม่จำเป็นต้องมีพระอาทิตย์พระจันทร์เนาะ เกิดมันมุดอยู่ในน้ำ อืมเป็นสัตว์น้ำ ให้มันมุดอยู่ในดิน เป็นไส้เดือนเป็นหนอน อยู่ในอาจมทั้งหลายพวกนี้ไม่ต้องอาศัยดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ไอ้เหตุที่ไปเกิดในที่ต่างๆนั่นนะ เหตุผลมันไปจากไอ้ตอนมาใช้ชีวิตตอนเป็นคนเนี่ยมันใช้ชีวิตอย่างไร มันหมกมุ่นอยู่กับอะไร ถ้ามันหมกมุ่นอยู่กับบุญเออปลอดภัยนะ ปลอดจากภัย ถ้าหมกมุ่นอยู่กับบาป ยังไม่พ้นภัยอ่ะ นี่แหละ เหตุที่หนึ่งเหตุหนึ่งนะที่มาเกิดกัน เหตุสำคัญคือเหตุนี้แหละ เหมือนกับว่าเขาปล่อยเรามาเกิดบนโลกมนุษย์แล้วเขาเขาก็คอยดูผลงานของแต่ละดวงจิตเนี่ย ชักกระจังจำกันแม่นเหลือเกินว่า ไม่มีการหลงลืมใครเลยอ่ะ เออ ทุกดวงจิต จะมีบันทึกบาปบันทึกบุญ ทุกเรื่อง ระบบการบันทึก ออโต้ เออจักรวาลนี่เป็นออโต้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าว่าจะเป็นเครื่องจักรออโต้แล้วก็เครื่องนี้เลยใหญ่ที่สุด คัดสรรจิตวิญญาณทั้งหลายให้ไปเกิดตามที่ต่างๆโดยการดูจากกรรมที่เขาทำว่าเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว เพราะฉะนั้นเราอย่าหาอย่าหาว่าเรามาเกิดกันโดยว่า ไม่มีใครรู้ อืมไม่มีใครทราบ ว่าเราจะมาเกิด เป็นอะไรมาทำอะไร แท้ที่จริง ทุกเรื่องที่เรากระทำ แม้กระทั่งกิริยาอาการของเราเขายังเอาจดจำเลยแล้วไปแยกเป็นบุญหรือว่าเป็นบาป ไอ้การทำกายอย่างนี้เขาเรียก อ่อนโยนสุภาพ นอบน้อม อ๋อไอ้การทำกายอย่างนี้เขาเรียกกระด้าง กักขละ หยาบคาย นะ แยกหมด กิริยาทางกายก็เอาไปแยกไม่งั้นพระพุทธเจ้าก็ไม่สอนกายเราหรอก ไม่ให้สำรวมกายหรอก เหตุที่สำรวมกายเพราะว่านั่นแหละ มันเป็นคะแนนด้วย มันเป็นองค์ประกอบด้วย ในการที่จะแยกแยะจิตวิญญาณให้ขึ้นสูงหรือลงต่ำ คำพูดด้วย จากคำที่พูด โอ้นึกว่าพูดได้ไม่เป็นใบ้แล้วพูดได้ทุกเรื่อง กล่าวได้ทุกคำ จะหยาบคายหรือจะสุภาพอะไรไม่ ไม่ ไม่เป็นผล พูดได้ทั้งนั้น ไม่ผิดอะไร อ่า ผลที่สุดอ่ะไม่ใช่ อืมเขาเอาไปแยกแม้กระทั่งชนิดของคำพูดคำพูดชนิดนี้เป็นบาปคำพูดชนิดนี้เป็นบุญ เป็นองค์ประกอบหนึ่งในการคัดเลือกด้วย เขาเลยมีการต้องฝึกวจีกรรม ไอ้กรรมไอ้ไอ้วจีที่มันใช้ไม่ได้เรื่องนั่นคือ โกหก เพ้อเจ้อไร้สาระตลกคะนองไม่มีประโยชน์ นะ ท่านไปเห็น ระบบของจักรวาลที่แจ่มแจ้ง แล้วเอามาบอกเรา ด้วยสติปัญญาของพวกเราลองคิดดูจริงๆเถอะ ว่าจะเข้าไปรู้ ไปทราบถึง กระบวนการของจักรวาลเหล่านี้ไหม ยาก มืดมนอนธการเลยมองไม่เห็นเลยว่าจะเข้าไปรู้ไปทราบอ่ะ ก็คงจะหมกมุ่นอยู่แต่เฉพาะ ใกล้ๆมือใกล้ๆตัว ของปัจจุบันชาตินี่ก็เยอะแยะไปหมดแล้วจะไปคิดอะไรมันถึงนอกโลกปรโลก จะไปคิดถึงอะไรอดีตเฉพาะในปัจจุบันนี้ก็ไม่ว่างแล้ว มีอะไรต่างๆทั้งหลาย ให้ต้องนึกต้องคิดเยอะแยะ นี่แหละ บุญคุณของพระธรรมคำสอน บุญคุณของผู้นำมาสอนคือพระพุทธเจ้า ยิ่งใหญ่เหลือเกิน เราว่าสำคัญที่สุดแล้ว ในบรรดาคำที่สอน แม้พ่อแม่ก็ยังไม่สอนเราลึกซึ้ง ให้รู้กว้างรู้ไกลไปอย่างกับพระองค์เลย เออพ่อแม่อย่าน้อยใจนะ อย่าอิจฉาพระพุทธเจ้านะบาปอีก ตรวจดูเองก็แล้วกัน ว่าจริงมาก นะ นี่ท่านก็เลยเอามาสอนเอามาบอก เราก็เลยมานั่งกระมิดกระเมี้ยนกันอยู่เนี่ย เออ มีประเพณีชนิดนี้เกิดขึ้น มีการให้ทานมีการ ถือศีลภาวนา มีการแผ่ ผลบุญ ยกผลของกรรมดี ไปให้ผู้อื่นๆ ฝึกการไม่เห็นแก่ตัวด้วยการให้ใครก็ไม่รู้จักอะ ใครก็ได้ที่จะรับได้มาเอาไปเร็ว มาเอาไปเนอะ ศัตรูเออศัตรูรีบมาเอาก่อนเลย จะได้เลิกเป็นศัตรูกันสักทีหนึ่งจะได้รู้ถึงความจริงใจของฉันว่า ฉันให้แกด้วย ฉันไม่ได้อาฆาตไม่ได้ พยาบาทอะไรแก เอาไป แล้วเลิกเกลียดฉันเถอะ เออ เลิกรังเกียจฉันเถอะ เลิกเกลียดชังฉันเถอะ ฉันรับปากแล้ว ว่าฉันจะไม่อาฆาตไม่พยาบาทไม่จองเวร อืม เนี่ย เขาเรียกว่า แผ่ แผ่กระจายไป ซึ่งเมตตา <coughs> ซึ่งเมตตา ก่อนตาย รีบๆทำซะ ก่อนตาย ยังไงตายแน่ ตายไปแล้วโอ้โหมันนั่งเสียดายแม่ฉันน่าจะเป็นคนเมตตาเยอะๆ แต่ตอนนั้นไม่รู้อ่ะ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอไว้ <laughs> ไปถูกมันหลอกว่าเกียรติยศชื่อเสียงอะไรก็ไม่รู้ จะลดตัวลดเกรด ก็เลยไม่ได้ทำเอาเหอะ <laughs> รีบๆทำซะเนอะ รีบๆทำซะ ทำตามเหตุตามผลนั่นแหละ อืม เดี๋ยวตายแล้วจะมาฉุกคิดจะทำไม่ทันนะ อืม จะมาเกิดใหม่ ลืมอีกแล้ว ว่าพระพุทธเจ้าสอนว่ายังไง เออ เพราะชาติใดชาตินี้ ถ้าเข้าใจแล้ว ว่าพระพุทธเจ้าสอนให้ทำอย่างไร และเราสามารถกระทำได้ ทำซะ เมื่อหลังจากแตกกายทำลายขันธ์ไปแล้วจะได้ไม่มานั่งเสียดาย เสียใจ ว่าเมื่อมีโอกาสแล้ว เราไม่เชื่อเราไม่ฟัง ที่เขาบอกเชื่อฟังนี่แหละ อ่ะ สรุปแล้ว จงเคารพในทานทั้งหลาย จงทำความสุภาพอ่อนโยนในทานทั้งหลาย เราห่วงไอ้พวกที่อยู่ในครัว มันทำด้วยจิตขุ่นมัว มันทำด้วยจิตที่ ไม่วิจิตร ทำบ่อยๆแล้วอย่างนี้แหละ ฌานหย่อน ความตั้งใจหย่อน กลายเป็นทำด้วยความดูถูกดูแคลนตะแบกตะแบกตะแบกแค่นั้นเอง ก็เลยบุญไม่ได้แต่จะเป็นบาปเอา ถ้าใครที่ไปทำแล้วเป็นอย่างนั้น ถอยไปเสียออกไปเสียจากตรงนั้น ไปเลยจะไปเข้ากรรมฐานดูจิตดูใจตัวเองเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเพื่อนหมู่คณะอดอยากไม่มีจะกินไม่มีใครจะทำหรอกเชื่อเถอะ แม้มีเพียงคนเดียว แต่มีจิตสะอาดมีจิตบริสุทธิ์ทำด้วยทำแล้วเพลิน ทำด้วยสติมันจะมีความเพลิดเพลิน พอจะโยนปุ๊บมันนึกถึงคำหลวงพ่อเลยนะ เฮ้ย ถ้าท่านเห็นไม่ได้เลยนะ พ่อเราสอนอย่างนี้พ่อเราให้ทำอย่างนี้ ด้วยศรัทธาด้วยความเชื่อ เออ มันก็จะประคับประคอง คืออย่างนั้น แล้วแต่ว่ามันไม่มีใครเข้าไปทำจริงๆไม่มีใครเข้าไปขนขวายเป็นปัจจัยกรจริงๆเอาละ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำแล้วกัน ก็ยังได้ โดยไม่ต้องให้มอบให้เป็นภาระของใครอ่ะ แต่ชีวิตของแต่ละคนเองอ่ะ ทำไมต้องมอบให้ไปอยู่ในหน้าที่ให้เป็นภาระของคนอื่นๆเราคิดอย่างนี้นี่ เออหลวงพ่ออยู่มาไม่มีครัวละ ธุดงค์มาบิณฑบาตมากินไปเรื่อยตามป่าตามเขาตามดอย อืม บิณฑบาตมาได้เยอะแต่ต้องไปต่อแล้วไม่หอบเอาไปอะ เออเทน้ำมันใส่กระบอกของเรา นอกนั้นตั้งไว้ตรงที่พักนั่นแหละ กล่าวคำสละเสีย บุคคลผู้ใดมาเอาไปไม่เป็นโทษ ไปแล้ว ของดีๆทั้งนั้นที่วางไว้ แต่ไม่อยู่ในวิสัยที่ฉันจะหอบเอาไปด้วย อืม จะติดกิน <laughs> ตอนในเมื่อกินแค่อิ่ม แต่ได้มาเยอะเกินอิ่มทำไงอ่ะ ก็สละ พร้อมจะสละทุกเมื่อ อืม เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น คิดเยอะๆ ถ้าจิตใจไม่ใสไม่สะอาดอย่าเข้าไปเชียว อย่าไปยุ่มย่ามเชียว อืม ดูที่มันจะมีไหมคนที่ใสที่สะอาด เออ เขาจะเห็นไม่มีใครทำใช่ไหมมาเราเองไว้อีนี้ เราวันนี้เราว่าง ไม่ว่างก็ไม่ต้องไม่ต้องทำไม่มีการใครบังคับใคร ไอ้การบังคับมันไม่ใช่จะออกมาจากจิตจากใจ จากการสร้างบารมีจริงๆเหมือนธุดงค์อะไม่มีใครบังคับให้ไปเดิน ให้ไปดงอะ เออ ที่อยู่ที่นอนอู้วัดในเมืองมีเยอะ สุขสบาย แต่ท่านมีความเต็มใจตั้งใจสมัครใจทำ ก็เลยแม้ออกไปอยู่ในป่าในดงก็สุภาพ ก็เรียบร้อย ใช่ว่าโอ้ออกไปอยู่ในป่าแล้วนุ่งสบงตัวเดียวได้ จีวงจีวรขี้เกียจคลอง เปล่า เปล่า เออ รักษาผ้าคลองรักษาบริขาร ไปฝึกกระทำความดีโดย ลับหลัง จะตัดนิสัยไอ้ตัวอวด เออขณะไม่บวชนี่โอ้ ออกจากบ้านจากเรือนนี่เป็นไงอ่ะ ต้องส่องคันช่องต้องมองกระจก ดูผมดูหน้าดูเสื้อผ้าดูแขนดูรองเท้าโอ้ ทำไมดูมากมาย จะไปอวดคนอื่น จะแต่งตัวไปอวดเขา นั่นแหละ พอลับหลังอยู่บ้านมันนุ่งผ้าเช็ดตัวนุ่งผ้าขม่าตัวเนี้ย เออ พอจะออกจากบ้านโอ้โห เต็มยศของมันเลยวะเนี่ยเอ๊ะมันเลยติดนิสัยหน้าไหวหลังหลอกหรือไงวะ นะ เฮ้ยนั่นน่ะเป็นพระแล้วอย่าคิดว่านี่ไม่มีบ้านผู้บ้านคน เออ นุ่งสบงตัวเดียว ร้อน สวดมนต์ เออเปลือยกายสวดมนต์ นะมีคำตำหนิขึ้นมาอย่างนั้นเลยไม่ได้อย่า อย่า ต่อหน้าอย่างไรลับหลังอย่างนั้นกลางวันอย่างไรกลางคืนอย่างนั้น คิดอย่างไรพูดอย่างนั้นพูดอย่างไรทำอย่างนั้น เป็นคนตรงสักทีได้ไหมล่ะ เป็นคนดีโดยไม่หวังสิ่งคำชื่นชมตอบแทนได้ไหมล่ะ นี่แหละ แกมาบวชก็เพราะแกจะมาฝึกอย่างนี้นี่แหละ โอ้ ปัญญาอย่างนี้มันผุดขึ้น ขอบใจนะ เราต้องขอบใจปัญญามันอีกทีนึง เออ งั้นแสดงว่าที่ฉันทำทำมาผิดหมดดิ ช่างมันเถอะก็อย่าไปมัวน้อยเนื้อต่ำใจกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วเลย แม้จะในอดีตชาติ หรือปัจจุบัน อันมันผ่านไปแล้ว รู้แล้วว่าไม่ดีก็อย่าทำอีกแค่นั้นแหละโอกาสของเธอยังมีต่อไป วันหนึ่งคืนหนึ่ง การที่อยู่ด้วยความจริงความตรงความบริสุทธิ์ มีอานิสงส์มากกว่าที่มันผ่านมานับชาติไม่ถ้วนของแก ก็เลย เข้าใจแล้ว ทำไมจึงสอนจึงฝึกเช่นนั้น ฮะ นิมนต์เชิญตามอัธยาศัย